ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบนมัสการพ่อท่านด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบนมัสการอุปัชฌาย์อาจารย์ภันเตหมู่สงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ เจริญธรรมญาติโยมผู้ยังเป็น อะไร เทวดากันอยู่ทุกๆคน
กราบนมัสการค่ะ
เราเป็นเทวดานะเนี่ย ขี้โมหรือเปล่า ไม่โมเนาะ วันนี้เทวดาจะแจก นะ แต่ไม่แจกน้ำฝน <laughs> ให้หลวงพ่อพอแล้วแล้วมั้งเนาะ เราจะแจกอาหารเนาะจัดลงบุญ แม่วันนี้อาตมา ก็คิดว่า โอ้น่ากลัวเกือบจะ อะไรอ่ะไม่ได้มาพบกับโยมแล้วเนาะ เกือบจะลาจากไปแล้ว <laughs> เมื่อวานเช็คศีลโยมดีๆอ่ะนะ มันก็มีอาการไม่ดีต้อง เช็คศีลยังไม่จบเลยต้องไปก่อน ไปส่งน้ำมันก็ไม่ดีขึ้นนะ สักเดี๋ยวว่าโอ้ใจสั่นเลยอ่ะ ก็เลย น้ำตาลมันตก นะถ้าไม่รู้ตัวนี่ตายนะ ถ้านอนหลับก็หลับไปเลยอ่ะ เพราะว่าอาตมาเห็นมาหลายคนเหมือนกัน มันตายตอนน้ำตาลตกนะ เคยดูไอ้เนี่ยหนังจีนอะซีรีส์จีนอะไรอะ มันเดินเดินไปมันก็เป็นลมกลางถนนเลยอะ มันน้ำตาลตกเนาะ เพราะนั้นโหเรานี่พร้อมจะตายได้ทุกเวลาใช่ไหม พร้อมจะตายได้ทุกเวลาจริงๆเพราะฉะนั้นที่พระเจ้าตรัสไว้ว่า เราจะ พึงสังวรระวังว่า ความตายนี่มันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะมันไม่เที่ยง เพราะนั้นต้องโอ้โหสุขภาพต้องดูแลเนาะต้องดูแลจับอาการให้ได้นะ นี่คือตัว ก็เป็นตัวปัญญาของเราเหมือนกันนะดูแลร่างกาย เพราะฉะนั้น มันไม่ง่ายชีวิตนี้นะไม่ง่ายเลยนะที่จะดูแลนู่นนี่อะไรสารพัดนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จริงอาตมามีเรื่องเรื่องหนึ่งอยากจะให้โยมวิเคราะห์นะ วิเคราะห์เหตุการณ์เมื่อวันสองวันนี้เองเมื่อวันก่อนเนี่ยนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเยอะ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่า นะ ก็ วันนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งเนาะ มากหน้าหลายตาเพราะว่าชาวพิษณุโลก มารวมกันนะ มีเป้าหมายเดียวกันนะ ที่จะทำอะไร เพื่อเป็นประโยชน์ ตนแล้วก็ประโยชน์ท่านนะ ซึ่ง คนที่มีปัญญาเท่านั้นนะคนที่เป็นอริยชนเท่านั้นเนี่ยที่จะเข้าใจ นะรู้สาระนะประโยชน์ตนคืออะไร นะประโยชน์ท่านคืออะไร นะเพราะนั้นก็ ประโยชน์ทั้งสองส่วนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ วันนี้ก็จะ พูดให้โยมฟังว่า ญาติโยมเนี่ยนะ อันมาก็ประทับใจนะ เมื่อเช้าเดินมานี่ว่าตั้งใจตื่นแล้วนะ อาการเมื่อวานมันเมื่อคืนมันไม่ค่อยดีมันก็สลึมสลือมาเหมือนกันนะ ขนาดตีระฆังยังไม่ค่อยจะตื่นเลยอะนะ สลึมสลือมาสวดมนต์นี่แหละรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเอ๊ะสวดมนต์นี่มีปาฏิหาริย์เหมือนกันเนาะ ทำให้ใจเราตื่นไหม ใจเราตื่นสดชื่นไหม สดชื่นมีกำลังไหม มีกำลังใช่ไหมกำลังเกิดจากอะไรความยินดีนะความยินดีนี่เป็นเบื้องต้นเลยฉันทะข้อแรกเลยที่พระเจ้าตรัสไว้ ต้องสร้างความยินดีให้ได้นะให้มันตื่นเต็มนะตื่นเต็มแล้วเราก็มารับรู้นะสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เป็นสาระที่เป็นสัจจะให้กับ ชีวิตเรานะให้เราเนี่ยเกิด ปัญญาเนาะความคิดเพราะฉะนั้น ปัญญาก็มีสามอย่างนะ เป็นจินตามยปัญญาก็คือปัญญาเอาหลักการก่อนเนาะ ปัญญาที่ทำให้เราเนี่ย มีความคิดที่ฉลาดนะ มีความคิดที่เฉลียวฉลาดนะ เฉลียวฉลาดยังไงก็เนี่ยญาติโยมก็เป็นคนฉลาดอะ ชาวพิโลกก็ฉลาดรู้ตัวเองเปล่า รู้ไหม คิดได้ยังไงมาต้อง200 โลเดินทางค่าน้ำมันก็ไม่ใช่น้อย นะ ดอกดินขับรถมาก็โอ้โหต้องทนสู้ ต้องฝืน ต้องทนต้องสู้ต้องฝืนอันนี้เป็นทฤษฎีเป็นอะไรนะ เป็นวิธีการ ของนักปฏิบัติธรรมเลย ต้องทนต้องสู้ต้องฝืนนี่แหละจำเอาไว้เลยใส่ใจไว้ญาติโยม นะอาตมาก็เหมือนกันนะก็ต้องทนต้องสู้ต้องฝืนเหมือนกันนะไหนใครบอกว่าไม่ต้องทน มีไหม ไม่ต้องทนแล้ว นะ ไม่มีเหรอต้องทนนะต้องฝืนใจไหม ฝืนใช่ไหม ต้องสู้ไหม ต้องสู้เห็นไหมเพราะเรามันยังไม่หมดกิเลสใช่ไหม มันยังไม่หมดกิเลสกิเลสนี่แหละเป็นตัวฉุดรั้ง ไม่ให้เราเจริญเนาะไม่ให้เราเจริญไม่ให้จิตมันโล่งมันโปร่งนะไม่ให้จิตมันแววไว มันก็ไม่แววไวมันก็ซื่อบื้อดิเนาะเพราะนั้นต้องแก้ความซื่อบื้อด้วยความโม้ สร้างพลังใจให้ได้เนาะมีฉันทะ นะมีความวิริยะภาคเพียร นะจนกระทั่งเรานี่โอ้โหเป็นปกติเลยชีวิตเนาะ มันไม่สามารถฉุดรั้งใจเราได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะชัดเจนนะที่จริงแล้ว มันมีสองส่วนนะ ไอ้การที่เราเป็นความเคยชินเป็นปกติของเราก็คือ นะเราก็มาทำวัดนะ ยกเว้นจันทร์พุธศุกร์ใช่ไหมกิจกรรมก็มีให้เราได้ดำเนินไป นะให้เรานี่ได้ศึกษาเรียนรู้ นะ แล้วก็ อะไรอ่ะ มันก็มาเป็นปกติแต่ใจเท่านั้นแหละนี่แหละต้องศึกษา เรื่องใจนี่แหละจิตตัวนี้แหละวิญญาณดวงนี้แหละ นะ ทำยังไงให้มัน ไม่ต้องสู้ต้องฝืนต้องทนโอ้โห อยากจัง นะอ้าวโยม <laughs> เชื่อพระฟังตรงนี้ได้ยินเหรอโยมเชื่อพระ ได้ยินเปล่า ไม่ได้ยินไปนั่งตรงนั้นนะเมื่อกี้เอาเก้าอี้ไปตั้งให้แล้ว <laughs> แท่นที่นั่งเนาะ เพราะฉะนั้นจินตามยปัญญาก็คือ ปัญญาที่เป็นญาทางความคิดนะ มันจะสำเร็จด้วยความคิดนี่แหละเนาะคิดวิเคราะห์นะ คิดวิเคราะห์เรื่องงานเรื่องการเรื่องจะต้มจะแกงวันนี้เราจะเลี้ยงอะไรนะมันก็ปรึกษาหารือกันเห็นไหมให้เกิดปัญญานะเกิดแนวคิดนะ แนวคิดที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะใครจะแกงต้มต้มยำอะไรก็ว่ากันไปเห็นไหม ถ้าไม่พูดนี่มันไม่เกิดหรอกความคิดอะนะมันก็จมอยู่กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่เราก็ไม่รู้ตัวเองบางทีนะเพราะฉะนั้นการคิดเนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดการวิเคราะห์วิตกวิจัยวิจารณ์นะแล้วมันก็เกิดปัญญานะ อันนี้ทางความคิดนะความคิดนี่โดยมากมันจะคนเดียวเลยแหละนะ แต่ถ้าเรา มาคิดมาร่วมพูดร่วมคุยกันทำไปคุยไปนะอันนี้ก็ มันก็เกิดความคิดเหมือนกันนะ พูดคุยกันเนี่ยมันก็เกิดปัญญาขึ้นมาเกิดความคิดขึ้นมาจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะ แล้วก็ ทำให้เราเนี่ย ทำงานด้วยลื่นไปด้วยความลื่นไหลนะเพราะว่าเราตั้งใจเราคิดดี นะคิดดีแล้วเราก็มา พูดคุยกันเนี่ยมันก็เกิดได้การได้ยินได้ฟังนะได้ยินได้ฟังมันก็ เกิดแนวคิดจากคนนั้นคนนี้นะคนนั้นพูดอย่างนั้น บางทีเราคิดไม่ออก ใช่ไหม ก็ต้องอาศัยคนอื่นซึ่งเป็นเพื่อนดีมิตรดีสหายดีต่อกันนะช่วยกันคิดนะ เมื่อเขาคิดมาเขาพูดออกมาเราก็ได้ฟังนะได้ฟังมันก็เกิดปัญญาอีกเหมือนกันปัญญาจากการได้ฟังนะ ได้ฟังคนนี้พูดคนนั้นพูดนะ เราก็นึกคิดนะวิเคราะห์ตามนะ มันก็เกิดเหตุปัจจัยที่จะสร้างสรรค์นะจากความคิดนะจากการได้ยินได้ฟังนะอันนี้มันก็ซึ่งชาวโลกก็เขาไม่เข้าใจหรอกนะชาวโลกทั่วไปก็ไม่เข้าใจ นะเพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธที่เป็น อริยชนเนี่ย โอ้โหเราได้ศึกษามา ไม่ใช่วันเดียวเนาะ นะโยมทองปาน ศึกษามากี่สิบปีแล้วอะ
30แล้วครับ
ฮะ
30-40 ปีที่แล้ว
30-40 ปีนะ บรรลุพระโสดาบันยัง
หมดหลายตัวแล้ว
โอ้หมด
อบายมุข
ใช่ กินมังสวิรัติไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วใช่ไหม นี่ก็เป็นพระ พ่อท่านบอกว่าโอ้คนไม่ฆ่าสัตว์นี่เป็นพระนะพระจะไปฆ่าสัตว์ได้ยังไงเนาะ พระจะไปฆ่าคนได้ยังไงนะเมื่อเราเลิกแล้วเราก็เป็นพระนะเป็นพระที่สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะ เราก็สั่งสมความสมบูรณ์เนี่ยให้สูงขึ้นให้เพิ่มขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจนะเกิดปัญญาเกิดแนวคิดนี่แหละนะแล้วก็สั่งสมปัญญาแล้วก็สั่งสมแนวคิดอันเนี้ย นะเป็นความฉลาดที่เป็นโลกุตระไม่ใช่เฉลียวฉลาดที่จะไป ทำมาหากินแย่งชิง โอ้ยใครๆก็รู้เนาะ แบบนั้นนะฉลาดแบบนั้นเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะ เอารัดเอาเปรียบเหมือนนักการเมืองเห็นไหม เดี๋ยวแลบไปหน่อยนะ นักการเมืองที่มันประเทศเราไม่เจริญเพราะอะไร เพราะไอ้นักการเมืองมันไม่ดีนะ มันฉลาดแบบโลกีมันฉลาดแบบโง่นะ ใช้ภาษาพื้นบ้านหน่อย มันโง่มันฉลาดแบบนั้นนะเพื่อจะเอารัดเอาเปรียบ นะเอาของส่วนกลางไปเป็นส่วนตัวพวกพ้อง นะ ไม่ช่วยเหลือประชาชนเห็นไหม กี่สิบปีมาแล้วเราก็ตกอยู่สภาพนี้ นี่ถ้าไม่มีนักการเมืองอาตมาว่าประเทศไทยเรานี่ เขาบอกถนนทุกเส้นเลยเขาบอกปูด้วยทองคำ น่ากลัวจะจริงเนาะ ครั้งพุทธกาลก็มีอยู่นะ ให้เราเห็นได้ยินได้ฟังเนาะ อะไรอะ เศรษฐีอะ บินทกะอนาบินทกะใช่ไหม นั่นสร้างวัดอะไร เจตุวันใช่ไหม ตำนานชักจำไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมเราก็มี แม่แต่ ตั้งแต่มีไอ้อะไรคณะราษฎรเนาะ เกิดขึ้นเนี่ยมันไปปล้น <laughs> มันไปบังคับในหลวงร.7นะท่านยึดอำนาจจากท่านไป นะ เอาไปเพื่ออะไรเพื่อจะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันทีแรกมันเห็นนะเอ๊ะในหลวงคง อะไรมีทรัพย์สมบัติเยอะเนาะ มันก็อยากจะแบ่ง นะอยากจะแบ่งเนี่ยมันเป็นแนวคิดของคนที่มันเฉโกอ่ะนะเฉโกก็คือเอาประโยชน์ตน เอาประโยชน์เพื่อตน ไม่ใช่ประโยชน์ตนนะมันเอามาเพื่อสนอง ตัณหาตน ตัณหาตัวเองนั่นแหละให้มันสมใจ อันนี้พวกนี้เป็นพวกเฉโกเนาะเป็นพวก มันต่ำกว่า อะไร มันต่ำกว่า เอ๊ะฉันงงว่าไม่งงแต่นึกไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาศึกษาเนี่ยนะให้เกิดความเฉลียวฉลาดนะ เพราะฉะนั้น เนี่ยระหว่างให้อาตมายกตัวอย่างให้ฟังทั้ง นักการเมืองเก่าๆที่มันมีความคิดเก่าๆมันไม่ยอมเปลี่ยนนะมันเป็นความคิดที่เป็นอะไรอ่ะ ปุถุชนอ่ะปุถุชนนะยังไม่ถึงกัลยาณชนเลยนะปุถุชนทั่วไปนะมันก็หากินกอบโกยบ้านเมืองเราก็ไม่เจริญประชาชนก็เดือดร้อนนะ ข้าวก็เหลือ 5,000 กว่าเองเกียรหนึ่ง มีคนบอกว่าไม่ทำแล้วทำแล้วขาดทุน นะ ก็ แล้วเห็นไหมมายุคนี้ตั้งแต่ยุคลุงตู่มาบ้านเมืองเราก็คนไม่โกง นักการเมืองไม่โกง เห็นไหม ลดความโกงลงนะ อาจจะโกงบ้างแต่ว่าลดลง เห็นไหมบ้านเมืองเราก็เจริญผ่าวิกฤตการณ์ต่างๆที่เป็นความเป็นภัยพิบัติมาถึง ประชาชนในประเทศนั่นแหละข้าม นะโรคร้ายต่างๆมาแก้ไขกันได้ ก็มายุค ของปุถุชนขึ้นมาบริหารประเทศเป็นไง2 ปีเท่านั้นนะ ถูกศาลตัดสินนะ ให้ออกไปเห็นไหมนี่คืออะไรอ่ะมันเลวร้ายเกินไปนะศาลก็ต้องตัดสินนะนี้ขึ้นมาก็จะดูเหมือนกันว่า แต่ก็เห็นแววว่า รู้จักคุณสุภจีไหม รู้จักเปล่า สุธรรมพันธ์ โอ้โห คนนี้ไปดูในโลกโซเชียลสิโดดเด่นมากเลยนะ โดดเด่นที่จะมาช่วยฟื้นฟูช่วยเตือนสติแล้วก็สร้างภาพให้นักการเมืองรุ่นเก่าได้สำนึก มันจะสำนึกหรือเปล่าไม่รู้อะนะแต่ก็ดีถามว่าเป็นคนที่ อาตมาว่าซื่อสัตย์นะชาติตระกูลดีนะชาติตระกูลดี นะแล้วเป็นคนที่มีราศีราสันดูแล้วนะ ราศีพอได้ราสันนี่คิดไม่ออกมันคืออะไร นะแต่ก็พูดไป ก็ได้เห็นว่าเห็นไหมคนมาบริหารกิจกรรมกิจการต่างๆต้อง3บริษัทก็ประสบความสำเร็จนะ ทีนี้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีนะ รัฐมนตรีที่ ต้องมาช่วยนะรัฐบาลชุดนี้ นะบริหารประเทศนะ ก็ อาตมาก็จะดูเหมือนกันว่ามาทำงานระดับใหญ่แกก็ไม่เคยทำนะแกบอกแกไม่เคยแต่แกมีหลักการว่า จะทำอะไร แม้แต่สิ่งนั้น นะ มันเป็นสิ่งไม่ดีแกก็จะเอาประโยชน์จากสิ่งไม่ดี คิดได้ยังไงเนาะ คนนี่ โดยมากเราก็จะไม่เอาประโยชน์ <laughs> เห็นไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นคุณค่าแต่แกมีปัญญานะมีความคิด และยอมรับฟังคนอื่นโอ้โหนี่คือยอมรับฟังคนอื่นก็คือคนที่รับใช้คนอื่นนั่นแหละนะ ก็แกก็ร่ำรวยนะอยู่ดุสิตธานีนี่ดุสิตธานี ก็ <laughs> มันธุรกิจก็ชักจะแย่นะทะเลาะเบาะแว้งกัน นะแย่งชิงอำนาจกันแกเข้ามาบริหารดุสิตธานีนี่ มาปีแรกได้ต้อง200 ล้าน200 กว่าล้านนะ พอปีต่อมาได้ถึง500 ล้านนะตระกูลอะไรอัมพุทธเรียกอะไรเนี่ยนะตระกูล ดุสิตธานีนะ ก็ประสบความสำเร็จนะ เนี่ยนายกคนใหม่นี่ ก็ไปเชิญมานะเที่ยวนี้นะ เวลาแกก็บอกโอ้โหเวลาสั้นนะก็ลองดู มอง ขยับขั้นเป็นขั้นๆใช่ไหมความฉลาดของคนโอ้อาตมาดูแล้ว นะแกมีภูมิพอสมควรละนะ รู้ไหมเบื้องหลังแกปฏิบัติธรรมด้วยนะไม่รู้วัดอะไรอาตมาฟังไม่ถนัดนะ ปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ แล้วแกก็เอาธรรมะนะมาคิดวิเคราะห์ ว่ามาใช้กับชีวิตปัจจุบันกับการบริหารกิจกรรมกิจการต่างๆนะประสบความสำเร็จนะอยู่ IBM นะ IBM ก็กำไรนะบริหาร เป็นจนนั้นเป็นอะไร เป็นรอง CEO มั้ง CEO เป็นประธานนะอยู่ต่างประเทศนะ ก็มาบริหารไทยคม ก็มีกำไรนะบริหารดุสิตธานีที่ย่ำแย่แล้วเหมือนกันกลับฟื้นขึ้นมามีกำไร นะ คิดดูเป็นระยะหลังนี้เป็น CEO เลย CEO รู้ไหม แต่มาจะ คำเต็มนี่จำไม่ได้มันคืออะไร แต่คำย่อก็ CEO นะคือผู้บริหารสูงนะเป็นผู้บริหารจัดการเลยแหละ นะ ก็คิดว่าเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนเนี่ยมีภูมิและไม่โกง คนถ้าไม่โกงไปไง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมบริหารอะไรมันก็รุ่งเรืองเจริญนะ มันก็ แล้วก็มีชื่อเสียงนะ ไม่ต้องโฆษณา ถ้าคนดีแล้วไม่ต้องโฆษณาตัวเอง คนเขาก็ไปตามหาเองนะขุดขึ้นมาอยู่ตรงไหน นะเขาก็รู้ประวัตินะเพราะนั้นอาตมาก็เอาใจช่วยเหมือนกันนะเนี่ย คุณสุภจีเนี่ยนะอายุ60กว่านะ ตุธรรมพันธ์นะ ตุธรรมธรรมตัวนี้ไม่ใช่ทอสลามนะเป็นธรรมะ นะเป็นธรรมะเลย นะเป็นเชื้อสายของธรรมะนะนามสกุลเขานะ เอากลับมานะปัญญาเนี่ยมันเห็นไหมคุณสุภจีนี่ด้วยการคิดการฟังยอมรับฟังคนอื่นนะ คนอื่นสะท้อนปัญหามา เก็บปัญหานั้นมาคิดวิเคราะห์ วิจัยวิจารณ์ นะ ก็ให้มันเกิดปัญญาเห็นไหมในให้เกิดเห็นแนวทางที่จะพัฒนาองค์กร พัฒนาประเทศชาติพัฒนากระทรวงพาณิชย์ดูที่ ตอนนี้ข้าวตกต่ำเนาะดูจะแก้ไขได้ไหม ก็แกบอกว่า ก่อนอื่นต้องลด อะไรอะ ลดอะไร ลดค่าใช้จ่ายของประชาชนให้ได้ก่อนเริ่มต้น นะแต่ไม่ใช่เพียงแค่ลดรายจ่าย นะคิดต่อไปอีกว่า อ๋อต้องสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะระยะยาวต้องสร้างรายได้ให้ประชาชน ทำงานมีขั้นมีตอนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนี่คือปัญญาของคนนะที่จะทำเพื่อคนอื่นนะนี่ให้เราเห็นแล้วก็ติดตามกันไปทุกคนมีโทรศัพท์ศึกษาไปนะโลกโซเชียล นะ ก็นะ ปัญญาสำเร็จด้วยความคิดนะ ปัญญาสำเร็จด้วยการฟัง แล้วข้อที่สามคือปัญญาสำเร็จด้วยการกระทำโอ้โห ยังมายากไหมล่ะ คิดกับฟังง่ายใช่ไหม กระทำเนี่ยมันสุดยากนะสุดยาก เพราะมันต้องขัดใจตัวเองขัดใจกิเลสกิเลสมันไม่ยอม นะเป็นตัวฉุดรั้งให้เราไม่เจริญนะเพราะนั้นเราต้องมาศึกษาเรียนรู้เรื่องกิเลสนี่แหละนะให้มันรู้ แจ้งเห็นจริงว่าหน้าไหนจะเข้ามาต้องรู้ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องจัดการประหารนะเพราะฉะนั้น เมื่อปัญญาข้อที่สามปัญญาสำเร็จด้วยการกระทำจนเกิดผล นะประหารมันได้โอ้มันก็เกิดมรรคเกิดผลสิ ใช่ไหมตอนประหารแม่นไม่ได้กิเลสมันครอบงำสมองเราก็ไม่โล่งจิตใจเราก็มึนตื้อหนักๆนะแล้วก็ บางทีก็มันไม่มีปัญญาคิด บางเรื่องมันไม่มีปัญหา แต่คิดไปคิดมาไม่ให้มันเกิดคิดจนเกิดปัญหาได้เห็นไหมนี่คือไม่มีปัญญานะมันเป็นโลกีวิสัยอยู่เพราะนั้น เราต้องมาล้างความเป็นโลกีวิสัยเนี่ยออกไปนะเมื่อล้างโลกีวิสัยออกไป มันก็เกิดภูมิ นะเกิดธาตุรู้ขึ้นมา ก็ตัวความเป็นโลกุตระนะปัญญาที่เป็นโลกุตระนะปัญญาที่ฉลาดที่ฆ่ากิเลสได้นั่นคือปัญญานะรู้จักกิเลส รู้จักรู้แจ้งรู้มันจริงนะแล้วก็หาทาง นะจัดการกิเลสนั้นนะให้มันสิ้นซากไป นะก็แล้วแต่กิเลสตัวไหนเข้ามาเราก็จัดการไปเป็นตัวตัวไปนะจนกระทั่งมันเบามันบางมันก็โล่งสินะจัดการกิเลสได้มันก็โล่งมันก็เกิดมรรคเกิดผล นะเมื่อเราฆ่ากิเลสได้ปฏิบัติจนเกิดฆ่ากิเลสกิเลสเกิดแล้วฆ่ากิเลสได้จัดการกิเลสได้เรารู้สึกสบายใจไหม สบายใจเห็นไหมมันเกิดผลทันที นะแต่ใครจะจับได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมาศึกษาเรียนรู้ให้เกิดความเข้าใจนะ เราก็เกิด ปฏิบัติแล้วนะก็ลงมือมันจะเห็นผลจริงๆนะลงมือปฏิบัติเนี่ย ซึ่งมันก็เหนื่อยต้องใช้กำลังของการสู้การฝืนการทนนี่แหละ นะสามตัวนี่แหละสู้กับมันนะ เมื่อเราสู้ได้เราก็สบายนะ ถ้าสู้ได้ในปัจจุบันนั้นเที่ยวโอ้โหเห็นชัดเลยนะแต่บางทีมันก็สู้ไม่ไหวเนาะ ก็เก็บไว้นะเก็บไว้ก่อนนะ เอาไว้วิเคราะห์ทีหลัง วิตกวิจารณ์นะบางทีเราก็อบรมจิตของเราก็ได้เราก็ทำงานไปก็อบรมจิตเราไป นะแต่มันก็ไม่ง่ายหรอกนะต้องฝึกไปเยอะนะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องศึกษาเนาะศึกษาเรียนรู้ให้มันกระจ่างชัดเจนแล้วก็มีมรรคมีผลได้เพราะฉะนั้นปัญญาสามเนี่ยตัวสำคัญนะจากการคิดการฟัง นะและการประพฤติปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นอาตมาว่าญาติโยมก็ค่อยๆฝึกไปเนาะค่อยๆฝึกแต่อย่าปล่อยตัวเองนะถ้าปล่อยตัวเองก็ลำบากอ่ะนะมันก็จะกลับของเมนตีลังกากลับไปสถานะเก่านะเพราะนั้นก็ภาคเพียรไปเถอะ นะวันนี้ให้คาถาแล้วนะ ต้องฝืนต้องทนต้องสู้ นะ ถามว่าสู้ได้ไหม ได้นะทุกคนก็มีคำตอบอยู่ในใจสู้ได้ นะเพราะสู้ได้แล้วมันก็เกิดมรรคเกิดผล เมื่อเกิดมรรคเกิดผลเราเกิดกำลังใจไหม เกิดโอ้ยกำลังใจตอนนี้ก็ถึงไหนถึงกันเนาะแล้วเราก็มีเส้นทาง มีปัญญามีความเข้าใจแล้วโอ้กิเลสหน้าไหนมาก็จัดการมันนะจัดการล้างมันออกไปจากใจเราใจเราก็สะอาดบริสุทธิ์ผุดพองนะเบากายเบาใจนะเกิดจิตเมตตานะเกิดความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะอ้าวก็ขอให้ญาติโยมนำไปปฏิบัติดูนะแล้วก็จะเกิดมรรคเกิดผล